จำคำครูเอาไว้นะคะเรารวยได้ตั้งแต่วันนี้เราสำเร็จได้ตั้งแต่วันนี้ไม่มีใครรวยกว่าเราไม่มีใครดีกว่าเราไม่มีใครเจ๋งกว่าเราเราเป็นผู้กำหนดชีวิตตัวเองวันนี้เรามี5บาทเราก็รวยในแบบของเรา จะบอกว่าลองนะคะเริ่มจากวันนี้เลยทุกคน มั่งคั่งตั้งแต่ต้นปี ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณต่อไปจากนี้ การเดินทางของเรา จากนี้ไปจนถึงสิ้นปี จำไว้นะคะ เลือกโฟกัสและรับแต่สิ่งที่ทำให้เราปังเท่านั้นเลือกรับแต่โฟลว์ดีๆเท่านั้นอะไรเป็นทุกข์รีบวางแก้ไขไม่ได้หาคนช่วยแก้อะไรที่เอ้ยมันจะยังไงดีเอ้ยมันจะเป็นไปในทางไหนหา คนคุยด้วยหรือหาคนที่คุยแล้วคุณจะไปต่อได้อย่าเลือกคุยกับคนที่ติดลบบ่อยๆจงโฟกัสนะคะกับคนที่พาเราไปรวยได้จริงๆใครก็ตามนะที่ไม่มีที่ยึดไม่มีที่แบบ ลองยึดครูเอาไว้ ลองยึดแล้วเดินไปกับครูครูไม่ปล่อยมือพวกคุณแน่นอนลองจับครูเอาไว้สักปีหนึ่งปีเดียวก็พอเอาจริงกับครูปีหนึ่งครูบอกอะไรกูทำหมดครูบอกอะไรกูทำตามครูไม่ให้คุณมาเสียเงินกับครูแน่นอนค่ะไม่ต้องจ่ายค่าคอร์สไม่ต้องเรียกเลี่ยรายเงินครูไม่เอานะคะลองฟังครูแล้วเอาไปทำทุกช็อตทุกช็อตทุกช็อต แล้วมาดูกัน ครูบอกแล้วนะปีนี้ทั้งปีครูจะพาคุณปั้นเงินคอยดูนะคะจากการฟังครูนี่แหละ แล้วมันจะมีอะไรสอดแทรกเกี่ยวกับการเงินเห็นไหมวันนี้ก็มีเรื่องสอดแทรกเข้าไปละ คุณรวยได้ทันทีเพราะคุณรู้สึกมั่งคั่งเงิน5บาทของคุณหยอดกระปุกนั้นใส่กระปุกนี้ คุณฟังนะคะคุณมั่งคั่งทันทีเลยแล้วความมั่งคั่งมันจะสร้างเงินพันเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน แน่นอนครูเชื่อแบบนั้นเพราะครูเป็นคนหนึ่งที่ทำแบบนั้น เริ่มจากเงินที่ไม่มีเลยแต่โคตรมั่งคั่งแล้วเราจะไม่รวยไปด้วยกันมันจะเป็นไปได้ยังไงถ้าครูหมื่นล้านพวกคุณก็เอาไปเลยหลักล้านจะกี่ล้านก็แล้วแต่เลยนะคะแต่ตอนนี้ครูขอไปถึง 2,000 ล้านก่อนนะคะคือไม่น่าไกลไม่น่าไกลค่ะเชื่อโคตรเชื่อเลยภาพมาชัดมาก 2,000 ล้านอยู่แค่เอื้อมพอ 2,000 ล้านแล้วครูกระโดดไปหมื่นล้านทันทีเลยนะทุกคนนะไม่รอนะไม่รอแล้วนะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะขอให้ทุกคนนะคะทุกคนค่ะบุญใดก็ตามนะคะที่ข้าพเจ้านางชนิตาแดงวิชัยหรือครูพี่พรเจ้าของแบรนด์นพเก้านะคะได้กระทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในทุกภพทุกชาติบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำนี้ขอส่งถึงทุกคนขอบารมีแห่งบุญขออานิสงส์แห่งบุญส่งถึงทุกคนให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงทำการงานสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองรุ่งโรจน์สำเร็จสำเร็จสำเร็จเป็นจริงปาฏิหาริย์นะคะทุกคนสาธุสาธุสาธุไป